ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບຮັກເນາະ. ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າບ່າວອາທິດຊິພາມາເບິ່ງ ມາຣີວິວເນາະ นกกระทาของบ่าวอาทิตย์ และมาถามความเห็นจากเซียนเนาะ บรรดาเซียนเพิ่น ว่านกแบบนี้เลี้ยงไว้สิดีบ่ สิเป็นต่ออยู่บ่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ขันแล้ว แต่ว่ายังบ่คักปานใดเนาะ ถ้าเฮาเลี้ยงต่อๆไปนี่ มันสิเป็นต่ออยู่บ่ เบิ่งเดือย เบิ่งเดือย เบิ่งลายพร้อม ได้ลาย จ้องแนมเจ้าเลยนี่ หาก็เอามาแต่ไปห้อยอยู่ป่าเด้นี่ ห้อยไว้ซื่อๆดอก บ่ได้ไปต่อ ลาย ลาย แนม แนม ตาเพิ่นแนม โอ้ สึกตื่นๆ <laughs> โอ้ยเนาะ เอา ซูมเข้าไปใกล้ๆ ไปเบิ่งลายนี่ จั่งใด กล้องก็หมอกซะเหลือเกิน <laughs> เบิดคำบรรยาย เสย เสย บ่แนมมาเลย หันหลังใส่เจ้าเสยเลย โอ้ย หัวอยากยองๆแหน่เนาะ <laughs> นี่ ขอเบียนมาทางหลังแบบคักๆก่อน เอากระติกน้ำออกก่อน กระตุกน้ำออกก่อน นี่ มุมกล้องอาจสิบ่โอเคปานใดเนาะ ทางหลัง ทางหลัง ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป มันบ่ค่อยแจ้งเนาะ มันมืดโพด ปรับอีกจักหน่อย เออ แจ้งส่ำนี้ กล้องเฮาได้แต่ส่ำนี้ <laughs> เอาแจ้งกว่านี้คือสิยากแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่ง ปีกก็อยากหล่นเนาะ ก็มีขนนี่นะ อยากหล่น นะ สีขาวๆแหน่ หมอกๆแหน่ จึ้งเลย อันที่จริงมันแหเด้ อันที่จริงมันจะแหกว่านี้ แต่บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง เฮาไปห้อยไว้ในต้นไม้แล้วเฮาก็เอามา หรือว่ามันเบิ่งอาการเฮาบ่ แบบว่าเขาสิเบิ่งอาการเฮาว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกับเขานะ เบิ่งทรง ตั๊กแตนก็ให้กินละ แมงไม้ให้กินละ บ่คันเนาะมื้อนี้แปลกเนาะ มื้อเช้า มื้อวานนี่โอ้ย ขันดีขนาดเลย ปะไว้อยู่เฮือนคนบักหลวงบักหลาย ขันเฉยเลย บาดนี้บ่อยากขันแล้วบ่ขันเนาะ มิดไปเลย ที่อยากเป็นสั่นเป็นจังหวะนะ
บ่นิ่งแล้ว บ่นิ่งแล้ว เริ่มไปแล้ว
ฮ้องในฮูคอนะ เริ่มมีอาการแล้ว ติงแล้ว ติงแล้ว
ผิดจังหวะเลย
แล้วแล้วบัดนี้ เออ ใจเย็น ใจเย็นลูก โอ้ย
มีหม่องผิดใจแล้ว โอเคเนาะ ส่ำนี้ก่อนเนาะ เริ่มผิดใจแล้ว ฮ้องออกๆ แอกๆ เลย